ครับกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วขณะนี้เนี่ยเป็นขณะที่ พระเป็นเรื่องของพระแต่ก็ผมในฐานะที่พิธีกร และก็น้องๆเพื่อนในวัดศิษย์วัดทุกคนเนี่ยให้เกียรติให้มาทำหน้าที่ ขอบคุณอนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญให้กับทุกท่าน กราบนมัสการ พระครู ศรีกันตลีลาลังการ ศรีลาลังการเจ้าอาวาส วัดนิโครารามหรือว่า พระมหากันไพ นะครับตลอดจนพระภิกษุสงฆ์ ทุกๆรูปที่อยู่ใน อารามแห่งนี้ก็คือวัดนิโครธาราม กับผม นายจิตร สุวรรณลิขิตซึ่งเป็นเด็กวัด แล้วก็อาศัยสถานที่ วัดแห่งนี้ ในสมัยเรียนหนังสือนะครับก็มาอยู่กับพ่อหลวงช่วง นะครับก็วันนี้ได้รับเกียรติ ประธานวันนี้ดีใจมากได้สองคน ท่านโยธาธิการจังหวัด นครศรีธรรมราช ท่านจิรวัฒน์สุวรรณลิขิต นะครับแล้วก็ท่านผอ.อุบล ผอ.กัลยาอุทัยรังสีนะครับท่านผอ.โรงเรียน โคกคอยหรือวัดนิโครธารามครับ ก็ ตลอดจนนะครับท่านผู้มีเกียรติที่รักและที่เคารพซึ่งเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสในตัวของพ่อหลวงช่วงทุกท่านและทุกๆคนนะครับ ถามว่ากิจกรรมหรือวัตถุประสงค์ ในการจัดงานวันนี้นั้นเราจริงๆแล้วทำให้มันเป็น ประเพณีนะครับที่มันต่อเนื่องเพราะปีที่แล้ว คณะศิษย์วัดนะครับ ได้กันรวมตัวเพื่อที่จะให้มีกิจกรรมนี้เป็นประเพณีต่อเนื่อง ก็เลยปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ แล้วเราก็ได้จัด ไป ให้มันเกิดเป็นสิ่งที่ดีเพื่อพ่อหลวงของเราและได้รำลึกกตัญญูในฐานะที่เราเป็นเด็กวัดกันอยู่แต่คนก็อยู่กันหลายๆปีนะครับก็ความดีที่พ่อหลวงให้กับไว้สะสมไว้ให้พวกเราได้ไปใช้ชีวิตในบั้นปลายในรับราชการกันก็ดีในทำธุรกิจกันก็ดีก็คือเราได้สิ่งที่ดีจากพ่อหลวงกันไปทุกๆคนเด็กวัดก็ก่อยได้ประสบความสำเร็จจึงให้ผม มาเป็นตัวแทนขอบคุณพี่น้อง หลายๆคน ท่านผอ.วินัยบอกว่าคนข้างวัดอย่าลืมนะอ๋อผมไม่ลืมอ่ะเพราะคนข้างวัดเนี่ยคือคนที่เอาข้าวให้พวกเรากินนะครับ ดูแลพวกเรากันอย่างดีในสมัยพวกเราเป็นเด็กวัดกันอยู่นะก็คือได้ ข้าวแกงจากพวกท่านทั้งหลายนั่นแหละครับถึงได้เติบโตมากันจนถึงวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์เบื้องต้นที่เราคิดกันก็คือผมรู้สึกว่าปีนี้อยากจะไงก็แล้วแต่นะครับเพราะผมคิดว่าเรามาร่วมกันทำบุญนะครับเราไม่ได้เน้นหนักไปเรื่องเงินทองนะครับเราไม่ได้เน้นหนักไปเรื่องวัตถุประสงค์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในอนาคต ก็จริงๆแล้ว การทำบุญในวันนี้นั้นนะครับเราทำกันในท่ามกลางญาติพี่น้องท่ามกลางญาติพี่น้องที่มาร่วมกันร่วมกับศิษย์วัดเพราะว่าศิษย์วัดหลายๆคนก็ นำญาติพี่น้องนำพรรคพวกนำ ข้าวปลาอาหารมาเพื่อที่จะได้ร่วมรับประทานกันในวันนี้นะครับ ผมเองก็ต้องขอบคุณ หลายๆด้านนะครับเพื่อที่จะ ให้ท่านได้ มีความสุขและก็มีความรุ่งเรืองมีความเจริญถ้าผมไม่เอ่ยไปบ้างเดี๋ยวท่านเองก็ บุญไม่ถึงแต่จริงๆพระมหากันภัยท่านก็ได้ ให้พรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคงจะไม่ต้องแต่เพียงแต่ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ถามว่าวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจที่สุดก็คือเราจะต้องเห็นสภาพที่จุดที่พ่อหลวงอยู่ นะครับเพราะว่าท่าน อยู่วัดโคกอยมาตั้งแต่ท่านเป็นสามเณร จนกระทั่งเป็นพระ แล้วก็ได้มรณภาพลงที่วัดโคกอย ท่านก็ได้ดูแลบูรณะวัดโคกอยจากวัดเมื่อก่อนอยู่ในเมืองก็จริงนะเหมือนกับวัดชนบทอะนะ พอพ่อหลวงเข้ามาอยู่นั่นก็พัฒนาไปก้าวไกลแม้กระทั่ง เมื่อก่อนเนี่ยที่โรงเรียนเนี่ยมันก็มี โรงเรียนราษฎร์นะครับพอมีโรงเรียนราษฎร์เนี่ยก็มี คนที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล โรงเรียนเนี่ยก็บอกกับพ่อหลวงว่า ให้พ่อหลวงดำเนินการต่อ ทีนี้พ่อหลวงเองก็บอกว่าท่านเป็นสงฆ์อ่ะท่านเป็นพระสงฆ์อ่ะมันเรื่องการศึกษานี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่ มันเป็นต้องเรื่องใหญ่ทีนี้ท่านดูสถานที่มันก็นิดน้อย มันก็ไม่เหมาะที่เราจะสร้างเป็นสถานที่ศึกษาที่เจริญรุ่งเรืองได้ท่านก็เลย ใช้เงินส่วนตัวของท่าน ที่ท่านมี นะครับเพราะว่าท่านเองเนี่ยท่านเป็นคนแถวๆเนี่ย แถวโคกแจ้แถวอะไรเนี่ยนะก็มีพ่อมีแม่อยู่แล้วก็ มีที่ดินอยู่ท่านก็ไปขายแล้ว